อ๋อวิดีโอ
ดำเลย
ว่าป่วยคนไข้ป่วย หลวงพี่โดนสบายเลยอ่ะ
เอาอีก
เฮ้ยดูหลวงพี่เจริญดิ โอ้โห ไปด้วย
อย่าเล่นอย่าเล่นเล่น เป็นแถว
สู้ตาย พี่ใจเย็นอย่าโดนอย่าโดน
โอ้สบายจังพี่สบายนะเนี่ย
โอ้ย
รถเข็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มีกล้องเรื่อยๆไปเรื่อย
ตากล้องชั้นเยี่ยมไงมีรถเข็นด้วย เดี๋ยวแจ็คเขาว่ารถเข็นดีกว่า แจ็คเขาว่ารถเข็นดีกว่า
พี่โดน พี่โดนหลวงพี่เจริญโอ้ยหลวงพี่เจริญนะสบายเลยค่ะอยู่หลังรถ
ผมไม่ไม่ได้สบาย ทำงานทำงานอยู่เน้นทำงานอยู่
มาเล่นอยู่ข้างบนรถ ไอ้บอส ไอ้บอสอยู่ข้างบนรถ โอ้ยน่ากลัวหลวงพี่โดนไม่ใช่บอสหลวงพี่โดนบอสอยู่ข้างบนรถเราอ่ะไม่ใช่บอสไอ้บอสอยู่ด้านหลังสุดเลย โอ้ยเดินตามหญิง
โยมขับรถไปห่างๆเลย โยมขับรถไปห่างๆเลย ค่อยๆไป จะได้ภาพห่างๆจะได้ภาพหัวแถวด้วย
หัวเป็นสีดำ
เอาเน้นเน้นเป็นแถวหน่อย
อย่าดื้อนะ